สวัสดีครับ เจ้าเฮ็ดอีหยังอะนะฮะ เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังเฮ็ดกล้องอีหยังอะนะ
กล้องเหลี่ยมครับกล้องเหลี่ยม
กล้องแหลมแหลมหยังก็
เหลี่ยมก็จิริตครับผม
แหลมกะจิริตโอ้ครับผมมื้อนี้เอาได้ เร่งงานด่วนกันครับ กับตู้กลางของเฮาครับ
พูดยังพี่
ตู้กลางสูตรหยังก็อันนี้ ฮะ
พูดยังไง
สูตรหยังครับเฮ็ดตามลูกค้าสั่งมาครับ อันนี้ครับบ่รู้ว่าสูตรใดครับเพิ่นว่า
มาจัดให้
สั่งมาเขาจัดให้ครับ ครับประมาณนี้ครับผม ไม่กับลูกค้าก็ซื้อมาเองครับ ตัวนี้ ครับเขาก็เลยมาเร่งเพิ่นใช้งานมื้อใดก็ตอนเที่ยง
ยัง
ตอนเที่ยงโอ้ย เฮ็ดสองใบนี่จักชั่วโมง2 ชั่วโมง
แล้วชั่วโมงเนาะมาตรฐานนี้เนาะ
ครับผม ใบละชั่วโมงครับ งานด่วนของเขาครับ ครับ ตัวนี้ก็ตู้เบียดครับ ตู้เบียดปกไว้อย่างดีแล้วครับเนี่ย อันนี้ เพิ่นเฮ็ดมาเองครับ เพิ่นแก่มา เพิ่นเฮ็ดมาเองให้เฮามา แต่งให้ใหม่ครับเจาะหูจับครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองครับ งานเพิ่นกับฝีมืออยู่ครับ จักสูตรหยังดอกครับ อันนี้ผมก็บ่รู้นำเพิ่นนะครับ ครับ เพิ่นให้มาเจาะหูจับครับตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่มีบล็อกหูจับเพิ่นก็เลยมาให้เจาะครับผม ก็แล้วไปแล้วครับ นี่ครับ ปกไว้ครับ <laughs> ปกไว้ ผมอันนี้ก็กำลังเร่งกันอยู่ครับ ตัวนี้กับใบสุดท้ายแล้วครับก็แล้วแล้วครับ เจ้าคือขีดหักแท้ยะ
ทำไมไม่ตรง
ฮะ
ไม่ตรง
ยานมันบ่ตรง
ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย
โอ้ขีดคักขนาดเลย อันนี้งมแต่น้ำเสียงแหลมนี่โดนกว่าเฮ็ดตู้ครับ
<laughs> นี่มันจะใหญ่ขนาดเนาะ
ครับผมครับสวัสดีครับ